2อัลบั้มเนี้ยที่ซื้อมาได้ครบทุกคนเลยโปสเตอร์ใหญ่เป็นรูปน้องลิซ่ากับน้องเจนนี่นะครับสวยมากเดี๋ยวเอาไปใส่กรอบเหมือนกันนะครับนี่ไงจำได้ ไง รักฉันรักเขามาก สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ มีความสุขกันไหมครับผมมีความสุขมากเลยครับผมอยากจะบอกเราได้มาแชร์ของรักของหวงบอกได้เลยว่ารักมากกว่ารูฟี่แต่รูฟี่ถามว่ารักไหมรักนะครับในที่สุดก็ได้เลิกนะครับในการทำคลิปนี้นะครับจากที่เคยสัญญากับทุกคนไว้เมื่อนานมากๆแล้วว่าเราจะเปิดกุนะครับโชว์ของสะสมที่มีทั้งหมดของ BLACKPINK ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ยังไม่หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คืออัลบั้มโซโล่ของน้องแชงนะครับก็ต้องทนกินแกบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ถ้าคลิปนี้มีโฆษณาขึ้นนะครับทุกคนโปรดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องหนึ่งนะครับน้องหนึ่งจะได้มีตังไปเปย์น้องๆนะครับผมเป๊ปซี่ก็กินก็แล้วสั่งของก็สั่งก็แล้วคอนเสิร์ตก็ไปก็แล้วก็ไม่เคยจะได้สปอนเซอร์จากน้องๆเลยคุณรู้ไหมว่าผมรักเขามากแค่ไหนเขามาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ได้คุณทำตัวเป็นมาริกิงกองสลานองกองเกงมานองมะเนงมับอ่ะคุณไปเข้าทุกเพจเลยอ่ะไปเข้าทุกช่องอ่ะแล้วข้ามช่องผมไปอ่ะคุณคิดดูสิถามว่าอันนี้ทำด้วยความรักไหมก็รักแต่ความรักจะดำเนินไปไม่ได้ถ้าเราไม่กินข้าวกลางวัน <laughs> ร้อนงานมากนะครับช่วงนี้โอเคมาดูที่ของแต่ละชิ้นที่เรามีดีกว่ามาดูฝั่งสติกเกอร์ก่อนอันนี้แยกไว้นะครับอันนี้เป็นบัตรคอนเสิร์ตนะครับมี2ใบต้นปีกับปลายปีนะครับนี่ต้นปีเป็นตัวนี้นะครับเป็นบัตรยืนอยู่โซน AL 6,000 กว่าบาทอันนี้คือเขาไม่ max นะครับแต่ไอตัวปลายปีอะทุกคนตัวปลายปีเขา max รูตรงเนี้ยนะครับก็เป็นโซน VIP นะครับตัวนี้ 7,500 นะ ก็คุ้มค่ากับชีวิตของชิ้นต่อมาอันนี้น้องจากร้านผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วเขาส่งมาให้นะครับก็จะเป็นพวงกุญแจแล้วก็แถมสติกเกอร์ตัวนี้มาให้น่ารักมากเลยนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะแล้วก็อันนี้มากับอัลบั้ม How You Like That นะครับเป็นรูปพี่จีซูนะ แล้วก็อันนี้ก็มาจากอัลบั้ม How You Like That เหมือนกันเป็นน้องโรเซ่อันนี้ใส่ถุงมาอย่างน่ารักเลยผมยังไม่แกะเลย น่ารักมากก็นี้ดีอัลบั้มนะครับมาพร้อมกับอัลบั้มมีลายเซ็นของน้องๆอยู่ข้างหลังอ่ะดูข้างหน้าก่อน เห็นนะข้างหน้าก็สวยๆเลยแล้วก็มีลายเซ็นของน้องๆอยู่ข้างหลังเห็นปะเห็นปะ ส่วนนี้ของเบลเขาซื้อมาให้อันนี้มาจากเกาหลีนะเบลไปเที่ยวเกาหลีมาแล้วเขาซื้อมาให้ทีนี้มาที่อัลบั้มแรกที่ผมซื้อในชีวิตนี้นะครับผมเริ่มซื้อเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าเราต้องเปย์น้องแล้วแหละนะครับตอนนู้นเริ่มมีตังค์จากมีตังค์กลายมาเป็นไม่มีตังค์ มาที่อันนี้ก่อน อันนี้เป็นอัลบั้มแรกที่ซื้อเลยนะครับ The First Album อัลบั้มแรกของน้องนะครับ เป็น First Mini Album Square Up ข้างในหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วเนาะ ก็ไม่ได้โชว์เยอะนะครับ ก็มีแค่นี้ แล้วก็นี่มีของที่อยู่ในอัลบั้มด้วยก็เป็นรูปน้อง 4 คนนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ ในนี้จะเป็นแบบภาพที่มีลายเซ็นอยู่ด้วย นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นรูปนี้ นี่รูปนี้ แล้วก็การ์ดที่ได้มาก็จะเป็น พี่ซูนะครับ พี่ซูรูปนี้ แล้วก็มีโรเซ่อีกหนึ่งรูปนะครับ หนึ่งรูปนะ อันนี้เป็นอัลบั้มแรกที่สั่งเลย ต่อมาอันที่2นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นอัลบั้มโซโล่ของเจนนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อเองนะครับ ฝากเพื่อนซื้อจากเกาหลีนะครับ เพื่อนก็ไปซื้อที่ตึก YG มา มันจะมีตัวโปสเตอร์น้องมาด้วย แต่ว่าโปสเตอร์ที่มากับอัลบั้มโซโล่เนี่ยนะครับผมแจกไปแล้วตอนที่ผมไปบรรยายที่มอนเรศวรครับ ดูคลิปที่ตรงนี้ได้เลย วันนั้นเราไปบรรยายมหาลัยที่เรารักนะครับ เป็นมหาลัยที่ผมจบมา แล้วก็เอาของไปแจกน้อง ก็คือเป็นโปสเตอร์ อันเดียวนะครับที่ผมมี <laughs> และอันใหญ่ด้วย อันนั้นแจกให้กับน้องๆมอนเรศวรไป ข้างในก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์โซโล่นะ แล้วก็เป็นรูปเจนนี่โซโล่นะครับ เป็นรูปนี้ กับอีกโปสเตอร์ก็อันใหญ่ๆเลยอ่ะยังมีอีกรูปนี้ แล้วก็มีลายเซ็นเขียนอยู่ข้างหลังนะครับ ผมไม่เคยแกะออกมาดูเลยว่ะ ยังใหม่อยู่เลย นะ มือสั่น กินกาแฟมา ต่อมาก็จะเป็น2ชุดนี้ ผมสั่งมา2อันเลยเพราะผมชอบมากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นรวย ย้ำเตือนตัวเอง Kill This Love อัลบั้มนะครับ เป็นสีชมพูกับสีดำ ข้างในก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มที่ผมรักมากเพราะว่าผมสั่งมาปุ๊บผมได้น้องลิซ่าเลย อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ผมรู้สึกว่าเขาแถมมาค่อนข้างเยอะมาก คุณดูภาพดิไอ้เหี้ยภาพแม่งได้มาค่อนข้างเยอะมาก ไอ้ตัวกระดาษแข็งๆเนี่ยได้เยอะจัดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ผมรู้สึกว่าอัลบั้มนี้คุ้มสุดแล้ว รวมถึงไอ้ของที่อยู่ในถุงนี้ด้วยในซองเนี้ย อันนี้มีรูปน้องโรเซ่ ผมได้ครบทุกคนเลยใน2อัลบั้มเนี้ยที่ซื้อมาได้ครบทุกคนเลย โปสเตอร์ใหญ่เป็นรูปน้องลิซ่ากับน้องเจนนี่นะครับ สวยมาก เดี๋ยวเอาไปใส่กรอบเหมือนกันนะครับ นี่ไงจำได้ ไง รัก ฉันรักเขามาก เป็นกล่องอัลบั้มที่สวยมากนะครับ ต่อมาไม่ใช่ต่อมาดิ อันนี้มาแรกๆเลย อันนี้เป็น light stick นะครับ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ไอ้เวอร์ชันที่2ผมไม่ได้สั่งนะ ต่อมาเป็นตัวนี้ อันนี้เล่นครั้งเดียวตั้งแต่ได้มา Monopoly นะครับ เห็นน้องลิซ่าโปรโมท ไง เห็นน้องลิซ่าโปรโมทครั้งเดียวแล้วก็ซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็แป๊บๆมันก็หมดแล้ว เป็นเกมเศรษฐีของ BLACKPINK เมืองแต่ละเมืองที่อยู่ในเกมเศรษฐีของ BLACKPINK ก็จะเป็นเมืองที่ BLACKPINK เคยไปเล่นคอนเสิร์ตมา แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีภารกิจให้ทำอย่างเช่น ปกติเราตกแบบประตูดวงกล่องสมบัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมของ BLACKPINK ก็จะมีมันจะมีช่องนี้ด้วยแบบเปย์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยถึงเวลาคอนเสิร์ตมาลงตรงเนี้ยก็ต้องจ่ายตังค์เพื่อจะไปดูคอนเสิร์ตไม่ไปดูไม่ได้นะครับทุกคนต้องไปดูคอนเสิร์ตก็เหมือนเกมเศรษฐีอะแต่ว่าเขาจะมีภารกิจให้ทำด้วยแบบว่าจ่ายค่าคอนเสิร์ตหรือว่าแบบเต้นเพลงนี้แล้วก็จะได้ตังค์ทำท่าเพลง How you like that อะไรอย่างเงี้ยจะมีภารกิจอยู่ในนี้หมดนะครับเล่นอยู่ครั้งเดียวในนี้ไม่มีภาษาไทยนะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีแบงก์ก็จะน่ารักมากนะครับแบงก์จะเป็นแบบนี้ นะ แบงก์บิง อันนี้กระดานนะกระดานเป็นแบบนี้ โอ้ต้องวางนิดนึงเอ๊ะกระดานแบบนี้สวยปะไม่เคยโชว์เลยนะแล้วก็ ไม่มีใครทำรีวิวด้วยมั้งตอนนู้นอะ มันต้องมีเพื่อนเล่นอะถึงจะสนุกนะครับตกหน้าโรเซ่ก็จ่ายนะซื้อแบบยึดแต่ละพื้นที่ของใครของมันนะมีบันไดบิง อารมณ์ประมาณโรงแรมนะครับแล้วก็อันนี้เป็น stage นะครับแล้วก็ลูกเต๋าก็จะเป็นลูกเต๋าสีชมพูสีดำอันนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะ ซึ่งสวยมากนะครับมีลูกเต๋าแท่งไฟนะมีไม้มีรถถังแล้วก็มีรถแล้วก็มีหัวใจ อันนี้ครบเลยบัตรบิงนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ Lucky you a free standing ticket for a BLACKPINK concert advance to Kuala Lumpur if your pass go correct ถ้าเกิดผ่านแล้วก็จะได้รับตังค์200นะ Lucky My love is on fire นะครับ
Now burn, baby, burn.
Pay is player 50ก็จ่ายผู้เล่นคนอื่น50ก็จะมีเกมประมาณนี้นะครับผมสนุกอ๋อเสียงหายถ้าเล่นกับเพื่อนที่แบบเป็นบิงเหมือนกันนะสนุกชิบหายเลยบอกเลย แล้วก็ของชิ้นต่อไปเป็นของชิ้นที่ผมเจ็บมาก เจ็บถามว่าทำไมถึงบอกว่าเจ็บมากถ้าทุกคนจำได้นะครับคลิปนั้นเนี่ยก่อนจะสั่งอันนั้นมาก็คือสั่งตัว Lady Gaga นะครับรอครึ่งปีแล้วหลังจากอัพคลิปนั้นลงไม่นานของแม่งก็มาแล้วประเด็นคือผมจำได้ว่าผมสั่งไซส์ L แต่ระบบมันขึ้นให้ผมเป็นไซส์ S แล้วทีนี้ไอ้ก็ใส่ไม่ได้สิครับชุดนี้ Lady Gaga แล้วชุดแม่งอย่างสวยก็เข้าใจมาจากอเมริกามันนานนะครับแต่ประเด็นคือตอนช่วงนั้นมันมีปัญหาด้วยก็คือเขาผลิตไม่ทันคนสั่งเยอะก็เลยบอกว่า delay หน่อยนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะ delay ครึ่งปีขนาดนั้นราคาทั้งหมดนะครับรวมชิปปิ้งแล้วอยู่ที่ 1,400 บาทน้อง Panuwat ซื้อมาใส่ไม่ได้เดี๋ยวโชว์สักหน่อยแล้วกันคือกว่าผมจะพับให้มันเหมือนเดิมได้เนี่ยแม่ง แต่ว่าผมก็คงไม่ได้เก็บไว้นะตัวเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะขายต่อนะครับประกาศขายแม่งในคลิปนี้เลยแล้วกันอ่ะถ้ากลางแล้วกูจะพับยังไงเดี๋ยวขอจำลายแป๊บนึงนะ อ๋อครึ่งนึงโอเค อ่ะคิดว่าจำลายได้เป็นแบบนี้ครับเสื้อเห็นนะ เป็นหน้าน้องๆแบบนี้ข้างๆก็มีหัวใจที่เป็น Sour Candy อยู่ใช่หัวใจปะวะไม่รู้นะครับแต่เสื้อสวย สวยเหี้ย ข้างหลังก็เป็นกาก้าจีซูเจนนี่โรเซ่ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยของแท้เลย Salt Candy เป็น cotton 100% Made in Honduras นะครับผมไซส์ S เนี่ย ไซส์ S นะครับซื้อมา 1,400 ผมขายเท่าไหร่ดี อย่างนี้กันเดี๋ยวผมตั้งโพสต์ใน Facebook ตั้งขายที่ 1,400 ก็เปิดประมูลครั้งละ100หลังจากวันที่ผมอัพคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปตั้งโพสต์แล้วก็ขายใครอยากได้ก็ bid เอาค่าจัดส่งไม่ต้องเสียนะครับก็เดี๋ยวออกให้ นะ โอเค มาที่โปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์อันแรกนี่เลย อันนี้เป็นครั้งแรกเป็น World Tour ครั้งแรกนะครับที่มา Bangkok เขาแจกนะครับเขาแจกทุกคนหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเขาก็แจกตัวนี้ อันที่ 2 เป็นตัวนี้ครั้งสุดท้ายนะ เปิดที่กรุงเทพแล้วก็ปิดที่กรุงเทพด้วย ส่วนนี้เป็นโปสเตอร์ อุ้ยยังเหลืออีกอันนี้ว่ะ How you like that โปสเตอร์เนี้ยสวยมากเพราะว่ามันมี 2 ด้าน ผมได้มา 2 แผ่นนะครับ แผ่นแรกเอาไปแจกน้องๆที่มอนเรศวรแหละในคลิปนั่นแหละนะครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งผมเก็บไว้ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ สวยมากครับ สวยมาก แล้วก็อันนี้รูปนี้นะครับมากับอัลบั้ม The Album นะครับ อุ้ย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 เป็นตัวนี้เป็นรูปเจนนี่นะ เพราะนั้นเรามาดูที่ The Album ก่อน The Album คืออัลบั้มนี้นะครับผมสั่งมาเดียว เขามี 3 อัลบั้มนะ จะเป็นสีนี้แล้วก็สีชมพูแล้วก็สีดำด้วยป่าวะ ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแบบอัลบั้มใหญ่มาก แต่ได้ของก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่สวยดีนะครับ ก็เป็นปกเป็นเขาเรียกอะไรอะ2มิติหรือ 3 มิติอะที่มันเปลี่ยนได้อะปะมันจะมีความแบบวุ้งวางวุ้งวาง เป็นมงกุฎกับเป็นรูปเพชร อันนี้ได้ครบทุกคนนะ ก็เป็นน้องลิซ่านะข้างใน ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ผมรู้สึกผมภูมิใจมากนะครับ สั่งมากับ How You Like That เหมือนกัน เฉพาะ How You Like That ได้เนี่ย เฉพาะ How You Like That ในนี้ก็จะเป็นแบบว่ารูปน้องๆเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เห็นนะ มีแบบเป็น photobook เรียก photobook เห็นไหม ครบเลยเยอะแบบเยอะมากนะจีซูแบบดูจนตาเปียกตาแฉะดูแบบดูเข้าไป แล้วทีนี้ก็มีแบบโปสเตอร์มาให้ด้วยโปสเตอร์ How You Like That นะครับที่มีทุกคนเลย นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ส่วนข้างหน้าเป็นอย่างนี้ สวย ยังใหม่อยู่เพราะไม่ได้ออกมาเลย แล้วก็มีซีดีอยู่ข้างหลังเนี่ย ซีดีต่อมาอันสุดท้ายนะครับ เป็นรูป ที่มากับ Kill This Love ผมมีอยู่หลายแท่งมาก ผมเอาไปแจกน้องๆหมดแล้ว อันนี้น่าจะเหลือเท่าที่เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเอารูปทุกอย่างมาใส่ในนี้ อันนี้เป็นรูป How You Like That เออใช่พูดผิด How You Like That มากับ photobook เล่มนี้นะครับ Pre-release เป็นรูปนี้ เห็นไหมข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเป็นรูปครบ 4 คนเหมือนกัน เพียงแต่ว่ายืนคนละท่า นะ ลิซ่าก็เซ็กซี่เซ็กซี่ลูกเลยหมดแล้ว หมดแล้วของสะสมทั้งหมดที่ผมมีเกี่ยวกับ BLACKPINK นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึก happy ทุกครั้งนะที่พูดถึงน้องๆนะครับ <laughs> ก็คือเราก็สั่งมาด้วยแบบความรักของเราอะเดี๋ยวก็มาอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆ ถ้าชอบหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ BLACKPINK อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หรือบอกหรือว่าถามได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ส่วนของโรเซ่ถ้าเกิดอัลบั้มนั้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ไม่ข้ามโฆษณา <laughs> น่ารักอ่ะ บ๊ายบาย